ทำเขียนอะไรนะชื่อชื่อเขาชื่ออะไรนะ
เซลติ
สลติสลติ
เซลติเจ้าเดิมนะครับ
นึกอะไรเราพูด
วันนี้อ่าเออผมจะมาทำเรื่องการซ้อนอ่า
อ้าว
ไปตาหน้าใครเอาบาเลตบอก
วันนี้เราจะมาดูคุณตั้มนะครับ
ไวโดนไวโดนไวโดน
คุณตั้มพาเล่นสไนนะครับ
ตาย
เขามีการส่องเหมือนโปรมองนะครับโอ้โห
บนมาละบนมาละโอ้ยลูกดองดอกเดียวนอนเลยกูบนมาตัวเดียว
โอ้สวย
ยาวศูนย์ยาวศูนย์
โอ้ เอาเอาคุณเดชาติแล้วครับแหมเขารอเป็นพระเอกอีกแล้วโอ้โหเออเออเอาเอาเออ
เอามันไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าเออโอ้โหโอ้โหสองกับสองครับ
โดนรวบโดนรวบโดนรวบครับโดนรวบ
แกคนดิ
เออ
อย่าร
อเลย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
แหม
นี่
Bomb defused.
อันนี้ไม่เหี้ยเขาไม่ได้
แม่งโคตรเดือดเลย
Mission success.
แต่ละคนยิงดิ
Okay, let's go.
บาเลยกับลูกซองแบบเมื่อเสือ
จริงๆนี่เล่นกันสามคนก็ได้นะ
ขอให้แตก
อืม
ยาวหนึ่ง
โอ้ยไปแล้วหนึ่งตัว
ระเบิด
ไม่แดกกูล็อก
หนึ่งปอยาวเลยเดี๋ยวตามดู
แหม
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์
เอา
คนตายหนึ่ง
แหม่
บาย
อืม
โอ้โหเลือดกู
โอ้ย
ลูกซองอยู่ยาว
น่ารักมากแหม
ไปแล้วเดี๋ยวว่ากูป๊อตเลย
ตามครับ
โอ้โห
บาเลตยาวบาเลตยาว
นัดเดียวตายนัดเดียวตาย
ซ้ายซ้าย
มีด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 ไม่เอามีดอ่ะแหม
เสา
เฮ้ย
ไม่โดน
แม่งตัวตัวเหลือหนึ่งมันมีมันไม่ยิงเว้ย
Okay, let's go.
โอ้โห
ระเบิด
ยาวตัวนะ
โอ้โหเต็มหน้าเลยกูเลยเงี้ยไปแล้ว
ยาว
โอ้โห มาไดหน้าสามหน้าสาม
โอ้ยาว ยาวโคตรเยอะเลย
มาไดหน้าสาม อ๋อ
เดียวเข้าเข้าตายหมด
แน่นอน
ยาวเยอะยาว
โอ้โห
เย้
จ่าแมงนาดังวิ่ง
อืมตัวแจมโหดเลย
หายเต็มหน้าเลย
Okay.
ธรรมดาฮะมันเป็นนโยบายตัวแจมโหดเสมอ
วันนี้จะมานำ
โอ้โห
ยิงไปแล้วหนึ่งตัว วนศูนย์วนศูนย์อยู่
ไม่ทันละฟ้าไป
วนหนึ่ง วนสอง
เบอร์สุดท่านเองครับ เบอร์สุดท่านเองครับ
หนึ่งหนึ่งถอยทะเลหนึ่งถอยทะเลเลยลงมาทางหน้าเอง
Protection.
โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า
ยาวตัวนี้ยาวตัวนี้ยาวตัวนี้ยาวไปตัวนี้ยาวไป
หมดเลย
ยาว
มีดแม่งเลย
คามัน
โอ้โห มีดมีดเอาโอ้โห
แม่จนถึง
จะถึงแล้วแหม
ครับ
จับอาร์คปุ๊บแม่งเข้าหัวเลยเฮ้ย
โอ้โหดอกเมื่อกี้ห้าตัว
มีแต่ตัวจิบจิบ
เหี้ย
โดนระเบิดโดนระเบิดไปโดนโดน
ระวัง
อ๋อมันเซ่
หอยทอด
อยู่บ้านก็ตายอ่ะ
อยู่บ้านก็โดนดัน
เออ มันยิงกูไม่โดนได้ยังไงเนี่ยกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้
โอ้
Blue team win.
ไม่ได้หันเหมือนกัน
แม่